สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับแล้วก็ เอฟ ซี น้าตีมีดเดินป่า Channel ครับ วันนี้มีมีด Chipper Steel นะครับมีดลาบของช่างหยอยนะครับเป็นมีดลาบด้ามไม้ไผ่ โอ้รอมาหลายวันมากครับ ก็ เพิ่งทำเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเลยนะครับ เลยรีบนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับทั้งหมดเป็นเหล็ก Chipper Steel เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับ มาในสไตล์ขัดขาวนะแล้วก็ใส่ด้ามไม้ไผ่ตัน เอกลักษณ์ของช่างหยอยคือแกจะใส่ด้ามไม้ไผ่จะสวยแบบนี้เลยนะครับมีเสน่ห์ดูคลาสสิกนะครับ ราคาครับ ราคานะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับราคานี้ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ราคานี้ไม่มีซองใส่มีดเพิ่มซองใส่มีดเป็นซองคายเด็กนะครับเพิ่มซองใส่มีดเป็นซองคายเด็ก เอ่อ ยังไงดีอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะ คือมันแบกมันแบกภาระเยอะ เนี่ยอย่างมีดยาวเก้านิ้วคายเด็กจะต้องสิบนิ้ว สิบนิ้ว มันจะต้องเลยหุ้มเลยปลอกสแตนเลสมานิดนึงครับ เนี่ยจะต้องใช้คายเด็ก อืมใช้คายเด็กอยู่ที่ยี่สิบเก้าเซน ถ้าลดลงมาหน่อยคายเด็กมันยาวสามสิบเซนนะครับ มันจะต้องเผื่อตาไก่ ถ้าลดลงมาเหลือตรงนี้มันจะไม่สวยครับมันต้องหุ้มขึ้นมา เหลือสามสิบเซน ตาไก่ตรงนี้มันจะชิดไป ถ้าจะคิดแค่ห้าร้อยบาทเนี่ยมันจะแบกภาระไปหรือเปล่านะครับ อืม อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ของถูกๆกันนะครับ นะ อยากได้ของถูกๆกัน อ่ะเดี๋ยวส่วนซองเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับนะตอนนี้ขายแบบเป็นเล่มแบบนี้ไปก่อนนะ ขายแบบเป็นเล่มแบบนี้ไปก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้สมองเบลอร์นะครับตัดสินใจไม่เด็ดขาดนะมาดูเล่มที่หนึ่งครับ ใบมีดยาว เก้าจุดห้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ด้ามไม้ไผ่ ทุกเล่มใส่ด้ามด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ เล่มที่สอง ใบมีดยาวยาว เก้าจุดสี่ นิ้วนะครับ ใบมีดกว้าง หนึ่งจุดหก ครับ หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนาประมาณ สี่จุดห้า มิล ด้าม เล่มที่สามครับ ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา สี่จุดห้า มิล ด้ามจับ ด้ามจับนี่สวยทุกเล่ม มันมีเสน่ห์นะครับ ด้ามไม้ไผ่ เล่มที่สี่ ใบมีดยาว เก้าจุดห้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา สี่จุดห้า มิล เล่มนี้ปอกคอไอ ปอกคอเคาะลายนะครับ เคาะลายแล้วก็ใช้แก๊สเผาให้มันเป็นสีคล้ายๆไทเทเนียมนะครับ สวยมาก ด้ามไม้ไผ่ที่เห็นเงาๆพวกนี้ครับ ช่างหยอยเขาเคลือบไข่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เอาด้ามไปลนไฟแล้วก็เอาไข่นะครับ ไข่ขี้ผึ้งนะครับ ทา เผาให้เนื้อไข่เนื้อขี้ผึ้งมันละลายเคลือบ เนื้อไม้ไว้นะครับ เล่มที่ห้า ใบมีดยาว เก้าจุดแปด นิ้ว กว้างหนึ่ง กว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา สี่ มิล เล่มที่หก ใบมีดยาว เก้าจุดเก้าจุดห้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา ห้า มิล เล่มที่เจ็ด ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา ห้า มิล เล่มที่แปด ใบมีดยาวแปด ใบมีดยาว เก้า นิ้วเป๊ะ เก้า นิ้วเต็ม กว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นิ้ว สันหนา สี่ มิล ใบที่เก้า ใบมีดยาว แปดจุดเก้า นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดหก นิ้ว สันหนา สี่ มิล เล่มที่สิบ เล็กที่สุด ใบมีดยาว แปด นิ้ว กว้าง หนึ่งจุดสี่ นิ้ว สันหนา สี่ มิล ชุดนี้มีอยู่ สิบ เล่มนะครับ ค่อยๆดูวิดีโอคลิปไปนะครับ ค่อยๆดูไปช้าๆนะครับ แล้วก็จะได้ดูรายละเอียด คราวนี้ชอบเล่มไหนก็ทักมาเลยครับ ผมเอาเล่มหนึ่งครับ ผมเอาเล่มสี่ครับ ผมเอาเล่มห้าครับ แล้วก็ทักมาเลยนะครับนะ ชอบเล่มไหนก็ทักทายมาได้ โอเคครับ วันนี้จบการรีวิวมีด ช่างหยอยเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ